สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะมาพูดถึง เออเราอยู่ในยุคที่สามอย่างเนี้ยในบ้านเราไม่มีไม่ได้นะคะ หนึ่งนั่นก็คือนี่เลยค่ะ อ่า จะเป็นหน้ากากนะคะ ที่เราจะต้องมีสต็อกเก็บไว้นี่ละหนึ่ง แล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ นี่เลยฆ่าเชื้อโรคนะคะ นี่ แล้วก็เครื่องวัดไข้ค่ะ สามอย่างนี้คือเราจำเป็นจริงๆนะคะ แล้วก็ฝนจะบอกว่าหากใครที่กำลังเจอปัญหาแบบว่าหาของยากนะคะ หรือว่าอะไรยังไงเนี่ย ฝนมีขายนะคะ นี่เลยแอลกอฮอล์ แล้วก็เครื่องวัดไข้นะคะ เราอยู่ในยุคที่ <laughs> จะต้องแบบเออ save แบบนี้กันแล้วนะคะ ยังไงก็หากใครสนใจหรือกำลังมองหาอยู่อะไรยังไงเนี่ย ก็ลองทักมาได้ ส่วนเครื่องอันนี้เนี่ยมีจำนวนเยอะมากนะคะจำนวนแบบเยอะมากอะ่ะ นี่นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมี test เครื่องให้ก่อนด้วยนะคะ แบบนี้เลย นี่มันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีถ่านก็เลย ไม่ได้ test ให้ดูนะคะ ยังไงก็ใครที่มีของอยู่แล้วเนี่ยก็โอเค หรือว่าใครที่จะออกไปไหนนะคะ ก็อย่าลืมเช็ดมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่หน้ากากกันด้วยนะคะ take care นะคะ